เสียตังค์เท่าไหร่นะฮะ
เฮ้ย
มานี่
ท่านราชครูรู้ใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พระเจ้าโอ้โหเตรียมกับ
บอกว่าข้าพเจ้าสิงหานุวัฒน์จะมาเตรียมกับข้าวไว้ให้
จะมาที่นี่ เตรียมสำรับกับขี้ไว้ให้
กับข้าว
นั่นแหละ
ถ้าเป็นฉันก็เปิดเลยแล้วกัน
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อุ้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าข้าวผัดอเมริกัน
อุ้ยเอาไม่อยากแหละแม่
รู้ได้ไงเก่งเยอะกินเลยยาว อย่างนี้ยาวแต่ฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กินก่อน
เฮ้ย อร่อย บอกให้หยุดทำอะไรกันเนี่ย
อะไร
ทำอะไรกัน
ไม่กินข้าว
เฮ้ย
สกปรกโสโครก
ก็กินข้าวเอ้ย
มึงทำอะไรให้มันเรียบร้อยมึงคุยก่อน
อืมเอ๊ะเดี๋ยวก็ไปหิวก็ตังค์เดี๋ยวก็ซื้อให้แดกที่ไหน
นี่
ทำไมพูดอย่างนี้อะ
เฮ้ยหน้าตาก็ดีสกปรกโสโครก
เธอเป็นใคร
ไม่มีมารยาทเข้ามาบ้านคนอื่นแล้ว
ถูก
ยังจะมากินข้าวคนอื่นเขาอีก ฉันเป็นลูกสาวของท่านพ่อมังกุดม
ถูก
เป็นลูกสาวของท่านราชครูมังกูดมแต่มีวาจาสามหาวกล้าด่ากู มึงคงไม่รู้ว่ากูเป็นใคร
ไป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 หิวไปแดกข้างหลังไอ้เหี้ยเอาไปแดกข้างหลังนู่น
หนูกำลังอิ่มเลย
แต่มึงคงไม่รู้ว่ากูเป็นใคร ถ้าเป็นเช่นนั้นกูจะบอกให้มึงฟัง
มีแต่กำลังหิว
กูให้นามว่าราชรสสิงหานุวัฒน์เป็นราชรสของพระบิดากิตนา
ใช่
ขออภัยโทษด้วยค่ะ
สิบนิ้วของมึงคงไม่มีความหมาย ที่กล้าดูถูกกู มันมีแต่ความตายเท่านั้น กูไม่สนว่ามึงเป็นใครแต่มึงกล้าดูถูกเรียกกูสิงหานุวัฒน์กูจะขอมอบความตาย
อย่านะพี่คะ
ให้กับมึง
อย่าทำผมพันได้ไหมคะ
กูบอกแล้วเป็นไง
อย่า
เอา
ตามมันไป
เอามันเอา
เฮ้
เย้
ย
ไล่ฆ่าทัศนีนาไปครับท่านผู้ชมครับอะไรจะเกิดขึ้น
ช่วยด้วยอย่าทำของฉันนะเพคะหยุดเดี๋ยวนี้นะเพคะท่านสิงหานุวัฒน์จะทำอะไรดารดีช่วยพี่ด้วย
I just wanna be
อะไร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 
อ่ะ
อะไรอยู่แล้วอะไร
กูแค่เกริ่นออกมาเอง
ทำอะไรจะพูดอะไร
เฮ้ยไม่น่าจะพอนะ
อะไร
ใครใครนันทพรใครนันทพร
ชื่ออะไร
มึงบ้าปะทองพอดี
กูหยอกมึงเล่น
ก็คนละเรื่องนี่ดาราวดี
เออนันทพอดี
หม่อมฉันรู้จักพระองค์ท่านดี แต่หม่อมฉันไม่คิดเลย ว่าพระองค์ท่านสิงหานุวัตรจะมีจิตใจที่ต่ำจะฆ่าแกงได้แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ไม่ต้องเดินเข้ามาใกล้
ทำไม
แต่ก็เเหม็นปากหรอก
ทำไมฉันจะเดินใกล้เธอไม่ได้
เดี๋ยวหม่อมฉันแพ้
แพ้อะไร
แพ้ความหล่อ
เฮ้ย
อืม
ไอเอเอาจริงนะ
เอ้ย พูดที่อะไรของมึง
มึงพร้อมไหมล่ะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมส่งมาดิเดี๋ยวกูปาดเลย
พูดอะไรเกรงใจแล้วบ้าง
ไอ้กูก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ไอ้กูไอ้ไอ้เอไหนวะเอ
อันเนี้ยเอรักแท้
อันนั้นน่ะไอ้นั่นเอรักเขา
ออกแนวแอปเปิล
ไอ้นี่มันพร้อมเปย์ตลอด
โอเค
เธอชื่ออะไร
หม่อมฉันมีชื่อว่าดาราวดี เป็นคนรักของเจ้าพี่ณรังสรรค์
ไม่แคร์
นั่นแน่
จะแคร์ทำไม
ถูกต้อง
เป็นแค่คนรักเธอไม่ได้เป็นเมียมันนี่หน่อย
อืม
เอาพี่จะบอกให้ ไอ้หน้ารังสรรค์น่ะไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง พี่สิงหานุวัฒน์มีทั้งความหล่อ
ถูก
มีทั้งความรวย
ใช่
เอางี้ดีกว่า พูดกันง่ายๆ ไม่ต้องไปรักกับมัน มาเป็นเมียพี่สิงหานุวัฒน์
อยากใคร
น่าเกลียดที่สุด
หม่อมฉันรักใครแล้ว หม่อมฉันไม่มีทางเปลี่ยนใจเด็ดขาด
เออ
อย่า
ไอ้ที่นี่น่าเตะหน้านะมึงเนี่ย
ต้องเล่นของกันหน่อย
ไอ้ชิบหาย
เด็กสมัยนี้ พูดคำเดียวไม่ค่อยฟัง เพราะโปรไฟล์ไม่ค่อยดี เล่นของสักนิดหนึ่ง โอ้เมตตามหานิยม จะเป่าน้องนางไม่ห่างตาคม
เล่นหน้าเล่นตาเล่นหน้าเล่นตา
ให้หลงนิยม รักใคร เพียงไอ้วะเดี๋ยวคนว่ากูปากเหม็น
หล่อนะมึงเนี่ยแต่ปากเหม็นด้วย
เพียงอีมังกอดน้องเย็นตลอดไอ้สิงลำซัก
ยัง
อย่าทำแบบนี้นะเบคะ
นี่ ใจเจ้าแอบร้อนแรงเพียงใดจะเป่าหัวใจให้อ่อนแออ่อนแอ
ปล่อยไปนะ
เพียงอีมังกอดน้องยอมให้กอดก็หลงรักแล้วแน่ เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แลเจ็บใจแท้แท้ไอ้หลวงพ่อช่วยทีเป่าทีไรเจ้าเมืองเมืองใจดวงใจนั้นยอมเสมอ
ถ้าอะไร
เป่าไปเพียงเพียงจนเสียงไม่มี
เดี๋ยวนี้นะเพคะ
คาถาเหล่านี้มันคงจะเสื่อมมนต์ขลัง เพียงที่มังกอดน้องยอมให้กอดแต่ก่อนต้องเสียตังค์บ้าง หมดกระเป๋ารับเราลูกลำละเป่าจนตาตั้งจนหมดกำลังภายใน เพียงที่มังกอด
ไม่รักหรอก
เพียงที่มังกอด
ไม่รัก
เพียงที่มังปอ
หลงมนต์อยู่แล้ว
จะรักไม่รัก
ไม่รั
ไม่รับปั๊ม
ช่วยด้วย
หัวเราะหาพ่อมึงเหรอ
แม่นางเพิ่งมาค่ำคืนนี้เป็นคืนที่สอง
ก็โดนมาเลยเท่าไหร่อะสี่สิบเก้ารอบอ่ะวันเนี้ย
เมื่อวานกูวังเวงแย่
ทำไม
กูจะลากน้องยูยี่ไปแดกอยู่แล้วมึงวันนี้เธอมา
ฮะ
น่ารักมาก
จริงหรือเปล่า
พี่สวยและถูกใจเป็นเมียพี่เถอะ
ฉันจะบ้าหรือเปล่าฉันเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะทำแบบนี้ไม่ได้หรอกฉันไม่ยอม
ถ้าแม่นางไม่ยอม แม่นางก็ต้องตาย
ฉันไม่ยอม
เราจะนับหนึ่งถึงสาม
ต่อให้เธอนับหนึ่งถึงร้อยฉันก็ไม่ยอม
หนึ่ง
ฉันยอมแล้ว
โอ้ยเหี้ยยังไม่ถึงสามเลยแค่หนึ่งก็ยอมเลยชิบหาย
ใจง่าย
ฉันพูดตามตรง
ทำไม
เจอแม่นางแล้วข้าพเจ้าขนลุกซะเหลือเกิน
ปวดไปขี้สิห้องน้ำอยู่เนี่ย
ไม่ได้ปวดขี้กูรักมึง
อ๋อ
ยอมเป็นเมียพี่เถอะ
ฉันไม่เคย ฉันไม่กลัว ฉันกลัวเลือด
อะไรนะ
กลัวเลือด
โอ้โหรูตูดขนาดนี้เฮียไม่ต้องกลัวเลือดแล้วสภาพมึงอะลื่นมันจะจะเอ้ยอะไรวะตะระบีแล้ว
อย่ามาพูดแบบนี้นะ
เอาอย่างนี้
ทำไม
จะยอมพี่หรือไม่ยอม
ไม่ยอม
แต่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
แต่ยอมไม่ยอมถ้าไม่ยอมเชื่อไก่เลยด้วย
ไม่ยอม